สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมีภารกิจตามหานักเตะนะครับที่เป็นตัวร้อยเจ็ดนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกตัวนี้หรือเปล่าครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับโดยภารกิจซองแดงนะครับยังมีอยู่นะครับผม ซึ่งก็เพิ่งเติมกับร้าน DubbleP ไปนี่แหละนะครับ มันน่าจะเปิดได้ถึง น่าจะเปิดได้ถึงแพ็คสุดท้ายนะครับก็จะมีอยู่ที่ประมาณ เจ็ดช่องมั้งสอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดช่องครับเจ็ดวันเจ็ดช่อง นะครับก็คิดว่าน่าจะเปิดได้ทุกชุกช่องนะครับอ่ะ เริ่มจากตรุษจีนก่อนนะครับเขาบอกว่ามีแพ็คที่สามารถขายได้แหละนะครับ แพ็คตรงไหนน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่มันขายได้นะฮะ อ๋อตรงมีมีตรงที่ขายได้ก็มีอยู่นะตรงนี้นะครับตรงนี้มีบ้างอยู่นะครับ โอกาสที่จะมีแพ็คที่สามารถขายได้ก็ออกมีโอกาสออกอยู่นะครับอ่ะว่าไปแล้วนะครับ มาที่ช่องแรกกันเลยดีกว่าครับแพ็คตรุษจีนนะฮะซึ่งไม่สามารถขายตรงนี้ได้ ทั้งคู่เลยนะครับ มาฮะมาที่สามแสงแล้วกันนะครับผม เลขมงคลของคนจีนคือเลขแปดนะฮะแต่เราเอาครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งของแปดก็คือสามไม่ใช่สี่นะฮะหมายถึงว่าตัวตัวเลขที่มันเป็นเลขแปดตัว ตัวแบบเป็นเกลียวๆน่ะ เอาละครับ และนักเตะ ที โอ ที วาย ประจำรอบนี้นะครับนักเตะสเปน ซี บี โอ้โหตัวใครวะ เอาละ อาริดานเน่อะไรมา <laughs> เอเดียนเอเดียนเอาไม่ใช่อาริดาน กับลาชิงก้าเหรอโอ้โหอ่าโอเคโอเค อ่าแสดงว่าเมื่อกี้นี้จะเห็นว่านะครับนักเตะที่เข้ามาเป็นสัปดาห์นี้นะครับ เป็นของสัปดาห์นี้นะครับอ่าดังนั้น นักเตะสัปดาห์นี้มีโอกาสที่ออกนะครับมา แพ็คต่อมาครับ มาครับสามแสงเหมือนเดิม อ่ะ มีอาจจะมีเสียงเล็ดๆเข้ามานิดนึงฮะไม่เป็นไรครับถือว่าเป็น สิ่งแวดล้อม และ แสงที่สอง และนี่คือแสงที่สามไปครับ เอาละครับ ที วาย สเปน ซี บี เฮ้ยอย่าบอกว่าล็อกโอ้โห ล็อกจัดว่าสัปดาห์นี้ โอ้โห อามีมีมาเชลโน่ที่ได้มาเพิ่มนะครับ โอ้โห ล็อกล็อกตัวนี้แล้วล่ะนะครับ ล็อกตัวนี้แล้วล่ะ มากับแพ็คที่สามารถขายได้ด้วยนะครับด้านหลังนี้คือขายได้นะครับ ถามว่าเรทเป็นไงบ้างมันก็คงจะบอกอยู่นั่นแหละนะครับ โบนัสนักเตะนี้นะครับ ก็เรทอยู่ที่นี่นะครับถ้าเกินหนึ่งร้อยสี่ขึ้นไปเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม มา จัดมาสามแสงเหมือนเดิม ซองแดงประจำวัน Day สาม มา Day สามก็สามแสงแล้ววะ เอาหน่อยเอาหน่อย และนี่คือแสงที่สาม ไปฮะ อืมตัวนี้ขายได้ อาร์เจนตินา แอล บี อ่าโอลิมปิกลียง โอ้โห ทาเลียฟิโก้ ขายได้นะแต่สิบห้าล้านเอง ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนักเตะทำไมให้มาเยอะจังอย่างนี้ เอาละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะต้องไปเคลียร์เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เลขสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอขอขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง อ่ะยังได้อยู่ กลัวอย่างเดียวเลยเนี่ย กลัวเรื่องนักเตะเกินหนึ่งหนึ่งห้าแปดนะได้อยู่นะ ได้อีกสักสี่สิบตัว อ่าตรงไฮไลท์ต่อครับอีกสี่วันนะครับภารกิจของเราซองแดงประจำวัน วันที่สี่ ซองแดง Day สี่นะครับ ขอสามแสงเหมือนเดิมแล้วกันครับ ขอแสงสาม ขอสามแสงหน่อยนะครับ ไป เอาละครับ อิตาลีหน่อยเถอะโอ้โหอุรุกวัย ซี ดี เอ็ม อุรุกวัยใครวะเนี่ยแมนยูอุตอุกาเต้ อุกาเต้ครับร้อยสามครับผมอือร้อยสามตัวนี้ขายได้นี่ ยี่สิบห้าล้านอ่า โอ้แต่ก็เกลืออยู่นะ คือมันไม่ได้ถ้าไม่ได้ร้อยเจ็ดนี่คือก็ไม่คุ้มแหละนะครับ แต่มันก็ยังมีหวังอีกสามแพ็คนะครับ มาแล้ว อ่ะหวังว่าแพ็คนี้คงจะดีนะ แต่ว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คที่สุ่มนะ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็มีตรงนี้ขายได้ด้วยนะ ตรงนี้ครับ ช่องสุดท้ายขอดูนี่ หนึ่งร้อยสอง โอเค มาฮะ หนึ่งแสง สองแสง และนี่คือแสงที่สาม ไป เอาละโอ้โห เก่ามากเลยครับ สเปนอีกแล้ว สไตรเกอร์ นาโปลี เขาคือเปโด โอ้โห ขายได้นะ ขายได้ เจ้าเปโดใช่ไหม โอ้ย ได้ตรงนี้มาอีกแล้ว อ้าว อีกสองครับผม อ่า ต้องขอ ขอ ขอไปเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะ เห็นไหม บอกแล้ว มันรู้สึกว่ามันจะต้องมีการเคลียร์พื้นที่แหละ เคลียร์นิดนึงนะ โอเค ไป โอ้ วันๆมีแต่เคลียร์พื้นที่เนี่ยแหละนะ ไม่รู้จะเก็บสะสมไว้ทำไมเนี่ยนักเตะตัว เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เนี่ย เป็นคน ไม่เคลียร์พื้นที่สักที และแพ็คสุดท้ายนะครับ สองแพ็คสุดท้ายที่เราจะเปิดนะครับ อันนี้ไม่สามารถขายได้นะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ด ขอ rate ดีๆหน่อยเถอะ Day หก ขอดีๆหน่อยได้ไหม ขอเป็น Gareth Bale ขอเป็นบุฟฟอน อ่ะ Gareth Bale บุฟฟอน ต้องมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ มาหน่อยเถอะ ที่จะเสริม โอ วี อาร์ ทีมให้เราได้บ้างสักตัวหนึ่ง เอ้ย บราซิลว่ะ ซี บี บราซิล ปารีส ออกมาควินยอส ร้อยสี่ ร้อยสอง โอ้โห เขาจะไปร้อยสี่ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ร้อยสองครับทุกคนครับ ตัวนี้ขายได้เหรอ เอ้า นึกว่าขายไม่ได้ ขายได้ฮะ แต่ก็ไม่ไม่แพงหรอก และแพ็คสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเปิดนะครับผม การันตีได้ว่ามีอยู่สามอย่างเลยนะ ตรงนี้หนึ่งอัน ตรงนี้ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเจ็ด แล้วก็หนึ่งร้อยสอง ร้อยเจ็ดครับ แล้วก็มาเชลาโน่ เหลือๆนั่นเองครับ มา Day เจ็ด ขอสี่แสงแล้วกัน เมื่อกี้สามแสงดูมันไม่ค่อย work ว่ะ มันยังไม่ถึงร้อยห้าสักตัวเลยนะ ยังไม่ถึงร้อยห้าสักตัวเลยนะครับ วันนี้ ถ้าเรา ได้นักเตะหนึ่งร้อยเจ็ด เราจะขอบคุณ อี เอ สามครั้ง แต่เราจะมาจำไว้ก่อนที่การขอบคุณ อี เอ หนึ่งครั้งไปก่อน ขอบคุณ อี เอ ไป มีมาจำด้วยเว้ย เอาละ เอาละ อังกฤษครับ สไตรเกอร์ บาเยิร์น แฮร์รี่เคน ร้อยสี่ อือหือ เอาละเอ้ยดาลัสลุยส์ สามสิบสามล้านนะครับทุกคน และนักเตะเพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยนะครับ ร้อยสี่ได้แค่ร้อยสี่นะครับผม อืม จบแล้วนะครับมาเชลโน่กี่ตัวนะสามสี่ห้าหก มาเชลโน่เจ็ดตัวนะครับอ่ะเจ็ดเดย์เจ็ดตัว แล้วก็นักเตะ เกลือๆเหลือๆนะครับอีกไปประมาณนึงนะครับเอาไปแลกแต้มได้อยู่นะครับ อาจจะไม่เยอะมากเนาะแต่ทั้งนี้นั้นก็นี่แหละนะครับได้มาเชลโน่ถือว่าเป็นอะไรที่การันตีอยู่แล้วที่เหลือเป็นนักเตะที่ เอ่อถ้าถ้าเป็นคนที่ผู้เล่นที่เล่นเริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยอาจจะเหมาะก็ได้นะเพราะว่านักเตะมันค่อนข้างให้ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับอืม นะประมาณนี้แล้วกันครับนะฝากด้วยนะครับสำหรับร้านเดิมพีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกพีนะครับสวัสดีครับ